ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้มาเรียนเกี่ยวกับวิธีการศึกษาจุลินทรีย์ในสิ่งแวดล้อม หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Method in Microbial Ecology โดยปกติแล้วสิ่งแวดล้อมนั้นมีตัวอย่างที่ประกอบไปด้วยตัวอย่างของดิน ตัวอย่างของน้ำ ตัวอย่างของจุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศ การศึกษานั้นเริ่มจากการดูถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในสิ่งแวดล้อม ปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่จะมีผลต่อตัวอย่างของจุลินทรีย์ในสิ่งแวดล้อม จากคำตอบตรงนี้เราจะทำให้ได้กลุ่มประชากรของจุลินทรีย์ในระดับที่เรียกว่า Community Level ซึ่งในระดับ Community Level นั้นจะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์หรือหน้าที่ของจุลินทรีย์ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ และในขั้นสุดท้ายจะเป็นการศึกษาในระดับ Intracellular Level คือเป็นการศึกษาในหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตหรือจุลินทรีย์แต่ละชนิดในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ กระบวนการควบคุมจุลินทรีย์หรือสิ่งปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไบโอติกหรือไบโอติกในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ Microbial Community หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเซลล์จุลินทรีย์และการคงอยู่ที่หลากหลาย และเป็นประชากรจุลินทรีย์ส่วนใหญ่ที่พบในระบบนิเวศวิทยานั้น วิธีการศึกษานิเวศวิทยาของจุลินทรีย์คือการศึกษาจุลินทรีย์ที่ปรากฏและมีกิจกรรมในระบบนิเวศวิทยานั้นๆ ตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างจุลินทรีย์กับรากพืช ตัวอย่างไรโซเบียมกับปมรากพืชของพืชตระกูลถั่ว โดยจะมีความสัมพันธ์กันแบบพึ่งพา คือไรโซเบียมจะทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศ แล้วเปลี่ยนไนโตรเจนให้อยู่ในรูปของไนเตรตกับแอมโมเนียม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช ในขณะที่รากพืชก็จะทำหน้าที่เป็นที่อยู่อาศัยให้กับไรโซเบียมนั่นเอง วิธีการที่ใช้ในการศึกษากิจกรรมของจุลินทรีย์เป็นวิธีที่สามารถวัดกิจกรรมของกระบวนการเมตาบอลิกของจุลินทรีย์ที่อาศัยในระบบนิเวศวิทยานั้นๆ ซึ่งจะทำให้เข้าใจถึงลักษณะของเมตาบอลิกและลักษณะพันธุกรรมของจุลินทรีย์ได้ ในที่นี้ก็คือจุลินทรีย์จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศวิทยา การย่อยสลายเศษซากพืชและซากสัตว์นั้นก็โดยการปล่อยเอนไซม์หรือการปล่อยกรดปล่อยด่างออกมาทำหน้าที่ในการย่อยสลายเศษซากสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นรูปที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆต่อไป วิธีการศึกษาจุลินทรีย์ในห้องปฏิบัติการที่แยกได้จากตัวอย่างสิ่งแวดล้อมนั้น เราพบว่าเราสามารถวิเคราะห์ความหลากหลายทางชีวภาพหรือ biodiversity ได้ออกอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท คือประเภทที่ 1 Culture Dependence Analysis of Microbial Community เป็นการวิเคราะห์ความหลากหลายทางชีวภาพที่ขึ้นอยู่กับอาหารเลี้ยงเชื้อหรือการเพาะเลี้ยงเชื้อบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ ในขณะที่วิธีที่ 2 Culture Independent Analysis of Microbial Community วิธีการนี้จะไม่ขึ้นอยู่กับวิธีการเพาะเลี้ยง แต่จะเป็นการใช้วิธีการทางโมเลกุล ชีวโมเลกุล อย่างเช่น Molecular Technique เข้ามาใช้ในการศึกษา วิธีการศึกษาจุลินทรีย์ในห้องปฏิบัติการที่แยกได้จากตัวอย่างสิ่งแวดล้อม เราพบว่าการวิเคราะห์โดยการวัดกิจกรรมของจุลินทรีย์ในธรรมชาติ หรือตัวอย่างจากสิ่งแวดล้อมตัวอย่างเช่นการวัดหรือวิเคราะห์เอนไซม์จากดิน ซึ่งจะเป็นตัวบ่งชี้กิจกรรมของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน หากการวิเคราะห์พบว่ามีปริมาณของเอนไซม์รวมจากดินสูง เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าดินบริเวณนั้นอุดมไปด้วยจุลินทรีย์ มีความหลากหลายทั้งชนิดและปริมาณนั่นเอง การวิเคราะห์ Soil Respiration ก็คือการวิเคราะห์ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากการหายใจของจุลินทรีย์ ก็เป็นวิธีการทางอ้อมที่ใช้วัดกิจกรรมของจุลินทรีย์จากตัวอย่างจากสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะดิน